ปัญหาของหลายๆคนที่มีกล้องดิจิตอล DSLR mirrorless ใหญ่ๆนะครับผมที่ จะ อัพรูปลง Facebook Instagram หรือ Twitter นะครับส่วนมากจะมีปัญหาที่ Facebook ที่เราถ่ายภาพจากกล้องใหญ่ๆที่มีความละเอียดสูงๆเหล่านั้นมาแล้ว เราเอามาลงที่มือถือของเรา และแต่งภาพไม่ว่าจะแอปใดๆก็ตามนะครับแล้วพอเราอัปโหลดขึ้นไปที่ Facebook เนี่ยปรากฏว่าภาพแตกกันยับเลยนะครับผมตรงที่ส่วนที่ทำให้ภาพแตกหรือว่าภาพไม่ชัดเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น2ประเด็นใหญ่ๆเลยนะครับผม ประเด็นแรกก็คือขนาดของภาพคุณ อาจจะ ไม่ตรงตามที่ Facebook เขา recommend ไว้นะครับ2คือ การตั้งค่าที่ตัวแอป Facebook ให้อัปโหลดภาพเป็น HD ยังไม่ได้ถูกตั้งค่านะครับผม วันนี้นะครับเราจะมายกตัวอย่าง การ แต่งรูปและ อัปโหลดรูปอย่างไรให้ภาพไม่แตกนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะใช้แอป Lightroom นะครับผม ก็สำหรับคนที่จะอยากใช้แอป Lightroom เหมือนกันเนี่ยก็ต้อง ทำการสมัครสมาชิกของ Adobe ก่อนหรือถ้าไม่สมัครก็ผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่าแต่ว่าโดนปิดฟังก์ชันอะไรหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ โอเค งั้นก็เราก็จะไปเริ่มกันเลยนะครับ ครับผมก่อนอื่นเราก็ทำการโหลดแอป Lightroom นะครับผมล็อกอินให้เรียบร้อยแล้วก็ ทำการเปิดแอป Lightroom ขึ้นมาเลยนะครับ ในตอนนี้เนี่ยผมต้องอันนี้เป็นเลือกภาพก่อนเลยนะครับผมก็จะเป็นไฟล์ RAW หรือเป็น JPEG ก็ได้นะครับผมที่เรามีในเครื่องที่เรา Import มาจากกล้อง DSLR ของเราหรือ mirrorless ของเรากล้องใหญ่ๆของเราที่เรา ถ่ายมานั่นแหละครับ ผมก็ขอเลือกภาพแรกแล้วกันนะครับผมที่เป็นไฟล์ RAW นะครับเป็นภาพทะเล ภาพนี้รู้สึกว่าจะเป็นไฟล์ CR2 ไม่แน่ใจว่าจะเป็นของ Canon 6D หรือว่า M50 ผมจำไม่ได้นะผมมาเช็คกันก่อนเลยว่าภาพแตกตรงไหนไหมหรือว่าถ่ายมาไม่ชัดหรือเปล่าก็ไม่มีปัญหานะครับผมเดี๋ยวจะมาลอง ทำการ แต่งสีกันดูก่อนเลยนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าก็ให้มีความแตกต่างจาก ภาพแรกที่เอามานะครับต่อไปจะเป็นการ Export ภาพนะครับ นี่ครับกดที่แชร์ข้างบนนะครับผมแล้วก็เรามาดู ตรงในส่วนของส่งออกไปยังม้วนฟิล์มนะครับผมจะมี สัญลักษณ์รูปเปิดปิดนะครับผมกดเข้าไปเราจะเลือกเป็นไฟล์ JPEG ก็ได้นะครับผมหรือว่า จะเลือกเป็นไฟล์อื่นก็ได้แต่ว่าผมเลือกเป็น JPEG เนาะขนาดใหญ่ที่สุดพร้อมใช้งานถ้าใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับผม ก็คือกล้องถ่ายมาแค่ไหนเราเอาเข้ามาแค่ไหนมันจะแค่นั้นแต่เราจะใช้แค่ 2048 ตามที่ Facebook เขา recommend มาว่าเขาอยากได้ขนาดนี้เพื่อที่ได้ความคมชัดนะครับผม แล้วก็จะเลือกไปที่ขนาดเล็ก 2048 ที่ ตัว Lightroom เนี่ยเขากำหนดมาให้นะครับคุณภาพของภาพถ่ายก็ผมจะเอาเป็น 100% นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็กดเครื่องหมายติ๊กถูกข้างบนเลย นะครับผม เสร็จแล้วเราก็กดส่งออกไปยังม้วนฟิล์มนะครับ แค่นี้ เราก็จะ ได้ภาพถ่ายที่มีขนาด 2048 แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนที่ 2 เราก็จะมาดูการตั้งค่าในแอป Facebook นะครับผม ก็เราก็กดไปที่การตั้งค่านะครับผมที่ขีด 3 ขีดมุมขวาล่างนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปอันนี้ของเป็น iPhone นะครับผมแล้วก็กดเลือกที่การตั้งค่าหรือ Setting นะครับผม แล้วเราเลื่อนลงมาลักข้างล่างสุดเลยนะครับผม เลื่อนลงมาเลยปึ๊บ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 นะครับกดคำว่าวิดีโอและรูปภาพนะครับผมตรงสื่อและติดต่อนะครับ ให้ติ๊ก เปิดนะครับผมอัปโหลด HD ทั้งวิดีโอทั้งรูปภาพหรือแค่รูปภาพก็อย่างเดียวก็แล้วแต่นะครับผมตรงนี้ ในส่วนนี้นะครับเราก็สามารถเลือกอัพภาพที่เราเซฟไปเมื่อกี้ลงมาใน Facebook แบบ ที่ไม่แตกหรือแตกก็น้อยน้อยน้อยกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยนะอันนี้อาจจะมีแตกอยู่บ้างแต่ว่าความชัดจะดีกว่าแน่นอนนะครับผมสำหรับใครมีวิธีอื่นก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ